ช่วงสุดท้ายของรายการลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้มีการจัดงานมหกรรมเข้าถึงแหล่งเงินทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ จังหวัดปทุมธานีนะคะ จัดขึ้นที่ห้องเอเวอร์กรีนชั้น ห้า โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต ศูนย์การค้าเซียร์รังสิตปทุมธานีค่ะ กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสองสี่สิบห้าค่ะ บรรยายพิเศษเรื่อง เอส เอ็ม อี ปรับตัวอย่างไรในภาวะเศรษฐกิจโลกผันผวนนะคะ โดยดรสุจริตลักษณะสุด ผู้ทรงคุณวุฒิจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาบ่ายสามถึงสี่โมงครึ่งนะคะ เสวนาหัวข้อกู้ได้ กู้ง่าย กู้ถูกค่ะ โดยอาจารย์พันศักดิ์ลีลาวรรณกุลสิริ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านพัฒนา เอส เอ็ม อี นะคะ คุณสุรพล โอภาสเสถียรค่ะ ผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนะคะ และก็คุณชาญชัย เลิศมหันพฤกษ์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาบสยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่อยากไปตรวจสอบข้อมูลจากบริษัทเครดิตค่ะแห่งชาติว่า เอ๊ะ ตัวเองเป็นหนี้หรือเปล่า
ครับ ครับ
เคยติดหนี้อย่างไรบ้างหรือเปล่า มีใครเอาเอกสารเราไปปลอมแปลงใช้บ้างหรือเปล่านะคะ มีบริการตรวจสอบข้อมูลเครดิตจากบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดฟรีด้วยนะคะ รวมไปถึงมีบูธจากสถาบันการเงินหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้ค่ะยังให้คำปรึกษาด้านการดำเนินธุรกิจ และการขอใช้วงเงินสินเชื่อจากสถาบันการเงินด้วยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตศูนย์การค้าเซียร์รังสิตปทุมธานีก็ไปกันได้ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นวันนี้ค่ะ มาพูดคุยกับคุณพิชัยกันต่อค่ะ วันนี้เห็นบอกว่าอยากแอบพูดถึงงานที่ปทุมธานีวันนี้นิดนึงค่ะ
ครับผม
ทางเรามีเข้าไปให้ข้อมูลอะไรกับประชาชนบ้างคะ
เอ่อคือคือคือลักษณะที่เราจะจัดงานร่วมกับบสยก็คือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับเพราะว่าบสยเนี่ยในในลักษณะของบสยคือเขาจะไปค้ำประกันสินเชื่อเงินกู้ให้กับกลุ่มบริษัท
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่ไปกู้กู้กับสถาบันการเงินแล้วเงินทุนไม่พอนะครับบสยก็จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับตามนโยบายของรัฐเราก็จะไปร่วมนะครับให้ความรู้หรือ
ค่ะ อืม
คือออกบูธหรือลักษณะการออกบูธเนี่ยครับแล้วก็เปิดเป็นคลินิกเลยนะครับให้กับทางผู้ประกอบการเนี่ยในกรณีที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องรายงานข้อมูลเครดิตหรือว่าตัวเองเคยเป็นหนี้ค้างชำระมาก่อนแล้ววันนี้จะเตรียมตัวยังไงที่จะขอสินเชื่อใหม่อันนี้มันก็จะมีทั้งในภาคของทางภาคแบงค์ที่เขาจะไปเปิดบูธนะครับก็เหมือนกับว่าตรวจเครดิตบูโรปุ๊บมีปัญหาอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คุยเลยถ้าเป็นลักษณะนี้จะต้องแก้ยังไง
ค่ะ
จะต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อที่เขาจะได้กู้ได้นะครับแล้วมีเงินทุนที่จะไปหมุนเวียนในการที่จะดำเนินกิจการต่อนะครับซึ่งอันนี้เราก็ร่วมกับบสยมา ทั้งปีทั้งปีนี้ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับวันศุกร์นี้ก็จะไปจัดที่เชียงราย
ค่ะ อืม
นะครับจะไปจะไปทั่วประเทศนะก็จะมีคุณสุรพลไปบรรยายเรื่องเอ่อเพราะว่าคุณสุรพลเนี่ย
ค่ะ
จะจะพูดถึงเรื่องการ เอส เอ็ม อี เพราะว่าถ้ามีหลายโครงการที่เป็นที่ปรึกษาของ เอส เอ็ม อี อยู่
อืม ค่ะ
นะครับผม
แล้วแนะนำยังไงดีคะคุณพิชัยคะสำหรับใครที่อยากตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยอยู่พื้นที่นี้จะมาจังหวัดนี้เมื่อไหร่จะมีการบรรยายอย่างนี้เมื่อไหร่
อ่าก็ เอ่ออย่างสมมุติวันศุกร์ที่จะถึงนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้าเนี่ยครับก็จะจัดที่เอ่อโรงแรมดุสิต ที่เอ่อจังหวัดเชียงรายนะครับลักษณะเดียวกันนะครับแต่ว่าไปไปให้เอ่อทางผู้ประกอบการทางภาคเหนือนะครับให้ให้ให้ได้มาเข้าร่วม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะเปิดคลินิกลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับก็เราเราจะมีลักษณะนี้ไปไปทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับเพื่อเพราะบางทีเนี่ยผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยเอ่อธุรกิจบางคนเนี่ยธุรกิจ
อืม
ดีนะครับแต่ว่าระบบการจัดการอาจจะยังไม่ไม่สมบูรณ์
อืม ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร
ใช่ครับซึ่งจะมีกูรูเหล่านี้ครับไปให้ความรู้เช่นอาจารย์พันศักดิ์อะไรพวกนี้ซึ่งท่านเป็นผู้ชำนาญของเอ่อ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี อยู่แล้วของธนาคารกรุงเทพ
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะไปเอ่อเหมือนกับว่าก็ไปแนะนำแล้วก็มีวิธีการยังไงที่จะดูแลทั้งไม่ว่าระบบบัญชีหรืออะไรที่ที่บางท่านอาจจะไม่ได้มี
ค่ะ อืม
บางบางบางท่านเนี่ย คือคือเหมือนกับเราทำเป็นธุรกิจครอบครัวอย่างเงี้ยครับมันมันต้องก็ไปเสริมตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะ
นะครับ
ตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะ คุณนกค่ะ คุณนกสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะคือนกมีอ่าคำถามค่ะ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
นกเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะคะมันมีโฆษณาว่าสามารถแก้ปัญหาแบ็คลิสต์ได้เคลียร์บูโรแล้วก็ปลดหนี้ได้อะค่ะแล้วก็มีเบอร์ติดต่อให้ไปแต่ว่านกไม่แน่ใจว่ามันมีจริงหรือเปล่าค่ะก็เลยอยากอยากสอบถามในประเด็นค่ะ
ครับ ครับ หมายหมายถึงว่าเราไปเจอในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีประกาศโฆษณาเลยว่าสามารถอ่าแก้ปัญหาแบ็คลิสต์ได้นะแล้วก็มีเบอร์โทรให้ติดต่อไปอะค่ะ
แล้ว เคยเคยลองติดต่อไปไหมครับ
ติดต่อไปแต่ว่ามันเหมือนสายไม่ว่าง
เหรอครับ
ใช่
อืม
ทีนี้ทีนี้ที่ที่เราติดต่อไปนี่เพื่ออะไรครับคือเป็นหนี้อยู่แล้วอยากจะแก้หนี้หรือว่ายังไงครับ
อ่าใช่ค่ะคือปัจจุบันนี้นกมีปัญหาคือเป็นหนี้ค้างจ่ายของบัตรเครดิตอยู่ประมาณสามใบอะค่ะแล้วก็บัตรกดเงินสดก็เลยอยากอยากจะเคลียร์ในส่วนนี้ก็เลยขออ่าหาข้อมูลเพิ่มเติมดูอะค่ะ
ครับ ครับ จะไปแก้นี่หมายถึงว่าคือคืออยากจะให้เขาลบข้อมูลอะไรลักษณะนี้หรือเปล่าครับ
ก็ประมาณนั้นนะคะ
เหรอครับ
อืม
ค่ะ
คือคือผมเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับคือผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเขาเขามีข้อความที่อ้างถึงข้อมูลเครดิตไหมครับ
ก็มีบอกว่าเคลียร์แบ็คลิสต์นะคะ
แค่ใช้คำว่า clear blacklist ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
เอ่อคือกรณีถ้าคือผมเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับเท่าที่เท่าที่เอ่อเคยเคยเคยลองเราเราก็เคยมีข้อมูลลักษณะนี้เข้ามานะครับเราที่เราเจอปัญหาแล้วเราก็ลองลองโทรไปติดต่อดูมันก็จะมีทั้งเอ่อกลุ่มที่จะประเภทว่าหลอกลวงนะครับอ้างว่าถ้าเอ่อไปติดต่อแล้วจะสามารถแก้ไขลบข้อมูลอะไรได้ซึ่งมันไม่ไม่ได้เป็นความจริงนะครับอันนั้นก็จะอาจทำให้เราเสียเงินฟรีๆไปโดนเขาหลอกว่าเอาเงินมาให้เขาแล้วเขาจะไปลบข้อมูลซึ่ง
ค่ะ อืม
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะครับซึ่งมันมัน มันไม่มีจริงอะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เขากล่าวอ้างในลักษณะนี้แล้วบอกว่าแก้ไขปลดหนี้เนี่ย ที่ที่เราเคยเจอก็เหมือนกับว่าเขามีการปล่อยกู้ให้ นะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่สถาบันการเงินนึกออกไหมฮะ
อ๋อ
เขาอาจจะมีแหล่งเงินทุนอะไรให้แล้วก็เอ่อไป ปล่อยเงินกู้ให้เราแล้วเราก็เอาเงินตรงนั้นมาชำระหนี้ นะครับผมเข้าใจว่าลักษณะนี้นะครับคงไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเออมาแก้ไขข้อมูลอะไรในในฐานข้อมูลของของเครดิตบูโร
คือมันก็แก้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
นี่แก้ไม่ได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าคือข้อเท็จจริงเป็นยังไงประวัติการผ่อนชำระที่เราค้างชำระยังไงเนี่ยมันก็รายงานตามข้อเท็จจริงในลักษณะนั้นความหมายคือคือจริงๆต้องถามเขาเลยครับว่ามันแก้แบ็คลิสต์มันแก้ยังไงเพราะว่า
อืม ค่ะ
ในเครดิตบูโรเราเนี่ยมันมันไม่มีแบ็คลิสต์ นะครับมันเป็นประวัติว่าถ้าคุณนกเคยค้างชำระมายังไงหรือชำระดีปกติยังไงมันก็รายงานตามข้อเท็จจริงณขณะนั้น
อ๋อ
นะครับ
ค่ะก็คือทางที่ดีก็ให้นกติดต่อไปสถาบันการเงินที่เป็นหนี้อยู่
คือ แล้วตอนนี้นี่สามใบนี่เป็นบัตรเครดิตทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็มีบัตรเครดิตสามใบแล้วก็บัตรกดเงินสดนะคะรวมประมาณประมาณแสนห้าแต่ตอนนี้ก็
แล้ว
อืม
ผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้างอะค่ะก็หยุดผ่อนมาเกือบปีแล้วล่ะ
แล้ว จริงๆจริงๆผมว่าวันนี้ต้องกลับมาดูว่าเรามีรายได้ที่จะชำระหนี้ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็กลับไปคุยกับเจ้าหนี้ทั้งสามใบเนี่ยครับ นะครับไปขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับว่าว่าเราเอ่อตอนนี้เรามีคือโอเคเคยมีปัญหาค้างในอดีตปัจจุบันเนี่ยความสามารถผ่อนชำระหนี้เรามีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ต้องไปคุยกับเขานะครับเพื่อขอขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับเขาคือถ้าจะไปใช้วิธีอื่นว่าจะไปกู้แล้วเอามาชำระหนี้เหมือนที่อย่างที่บอกครับมันถ้าอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นหนี้นอกระบบอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ดอกเบี้ยก็อาจจะแพงกว่าอันนี้ผมว่าก็กลับไปคุยกับทางเจ้าหนี้ทั้งทั้งทั้งสามรายครับ
ค่ะ
นะครับว่าว่าเป็นยังไงส่วนไอ้เรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยคงคงมันคง
ก็คือสรุปมันไม่มีจริงใช่
น่าจะเป็นการหลอกลวง
ใช่ครับผมมันคงคงไม่ได้มี
ไหมคะ
แก้ไขได้จริงครับเกรงว่าอาจจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพอะไรก็เราก็ไม่ทราบนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบขอบค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากนะคะ คุณนกคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพิชัยคะ อย่างนี้แนะนำดีกว่าว่าบางทีจะมีเจอตามอินเทอร์เน็ตเยอะค่ะ
ครับ
ช่วยแก้ปัญหา แบล็คลิสต์ ช่วยแก้ปัญหาได้สุดท้ายคือต้องเป็นการไปกู้หนี้ยืมสินไม่ใช่ว่าเข้ามาถึงระบบระบบแล้ว
อ่า ใช่ใช่
กดคลิก delete
ใช่
ข้อมูลหายหมด
ซึ่ง
เพราะสถาบันการเงินเขาก็มีเงินของเขาอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ ซึ่งซึ่งเอ่อมันเป็นไปได้ยากที่เขาจะเข้ามาถึงระบบเราด้วยนะครับเพราะเราก็มีระบบเอ่อ
ค่ะ
security ของเรานะครับมันมันไม่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้เราไปบอกว่าเออสามารถแก้ได้นะต้องมาจ่ายเงินแล้วไปแก้ได้ซึ่งมันมันไม่มีอยู่จริงอะครับเพราะว่าถ้าไปแล้วก็คือเสียเงินโดนหลอกแต่ว่าถ้าบอกว่าเออเขาไปแล้วเขากู้ปล่อยเงินกู้ให้เอาเงินมาชำระเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึง
อืม ค่ะ อืม แต่ดอกเบี้ยเท่าไหร่กู้นอกระบบหรือเปล่า
แต่ อันนั้นอันนั้นเราอันนั้นเราไม่ทราบใช่ไหมครับแต่ถ้าทางที่ดีผมว่ากลับไปคุยกับทางเจ้าหนี้เดิมเนี่ยครับไปคุยแล้วขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้บอกว่าวันนี้เรามีรายได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็
อืม ค่ะ
คุยกันคุยกันตรงๆว่าวันนี้เรามีอยู่เท่านี้นะครับแล้วจะขอชำระเท่านี้ก็ไปคุยให้จบ
ค่ะ อืม
จะดีกว่าครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วค่ะ ขอบคุณคุณพิชัยศรีสวภาค ผู้อำนวยการส่วนบริหารเจ้าของข้อมูลฝ่ายกฎหมาย บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ วันนี้ดิฉันและคุณพิชัยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ